สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนร่วมกันรักโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันโสภิตาสุรพีนิจจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องวูลเวอรีนค่ะ ชีวิตที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เป็นเวลาหลายศตวรรษมาแล้วนะคะ ที่วูลเวอรีนเนี่ยไม่เพียงแต่ถูกนิยามว่าตะกาตะกาม เหม็นอย่างร้ายกาจ เจ้าเล่ห์อย่างน่ากลัว แล้วก็ชอบหลบซ่อน แต่ยังขี้โมโห ชอบทำลายไม่เลือกหน้า แล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้คนในท้องถิ่น แต่ลักษณะที่ว่านี้นะคะ ไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่พวกมันเป็นเลยค่ะ วูลเวอรีนนะคะ เป็นสัตว์พื้นถิ่นในแถบอาร์กติก ซับอาร์กติก และภูมิภาคที่เป็นภูเขาในซีกโลกเหนือค่ะ สัตว์ชนิดนี้นะคะ เป็นสมาชิกในวงเพียงพรค่ะ ซึ่งเป็นวงที่ใหญ่แล้วก็หลากหลาย วูลเวอรีนเพียงตัวเดียวนะคะ สามารถล้มเหยื่อตัวใหญ่เท่ากวางแคริบูตัวเต็มวัยได้ค่ะ แล้วก็มีรายงานที่ไม่ได้รับการยืนยันนะคะ ว่าบางครั้งเนี่ยวูลเวอรีนเองก็ไล่หมาป่า แล้วก็แม้แต่หมีขนาดใหญ่ไปจากซากสัตว์ได้ค่ะ ดังนั้นจึงดูเหมือนว่าสิ่งสุดท้ายที่วูลเวอรีนเป็นได้นะคะ คือการมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ค่ะ แต่นักวางกับดักสัตว์ พราน และเจ้าของปศุสัตว์นะคะ ก็ขจัดสัตว์สิ่งนี้ไปจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของยูเรเซียค่ะ ในโลกใหม่ โครงการกำจัดสัตว์นักล่าที่รัฐบาลนะคะ สนับสนุนสร้างผลกระทบไว้มากค่ะ พอถึงทศวรรษที่ 1930 นะคะ สัตว์ชนิดนี้ก็หายไปจากรัฐบนแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐทั้ง 48 รัฐค่ะ จากนั้นวูลเวอรีนนะคะ ก็เป็นผู้รอดชีวิตที่ยืนหยัดอยู่ได้ค่ะ และยังคงยึดที่มั่นอยู่ใน阿拉สกา แล้วก็บริเวณต่างๆ ทางตะวันตกของแคนาดา เนื่องจากการวางยาเบื่อสัตว์นักล่านะคะ ค่อยๆหมดไปค่ะในทศวรรษที่ 1960 วูลเวอรีนจากเทือกเขาร็อกกี้ในแคนาดานะคะ จึงเริ่มเข้าครอบครองพื้นที่สูงบนมอนแทนาอีกครั้งค่ะ และกระจายไปยังบริเวณต่างๆในไอดาโฮนะคะ แล้วก็ตอนเหนือของไวโอมิงด้วยค่ะ จากนั้นในช่วงทศวรรษ 1990 นะคะ วูลเวอรีนจากแคนาดาก็เริ่มย้ายเข้าไปในตอนเหนือของทิวเขาแคสเคดในรัฐวอชิงตันค่ะ และการประเมินเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็คาดว่าวูลเวอรีนทางตอนใต้ของแคนาดาเนี่ยมีจำนวนประมาณ 300 ตัวค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ประชากรทางสองฝั่งของชายแดนสหรัฐแล้วก็แคนาดา ต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่หลากหลายค่ะ ภัยส่วนใหญ่นะคะ ก็เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ แต่ที่น่ากังวลที่สุดนะคะ ก็คือสภาพภูมิอากาศที่อบอุ่นขึ้นค่ะ วูลเวอรีนนะคะ ก็ปรับตัวมาเป็นพิเศษให้เข้ากับถิ่นอาศัยที่มีสภาวะหนาวเย็นตลอดปีค่ะ และทุ่งหิมะก็คงสภาพอยู่นาน ถ้าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ยังดำเนินต่อไปดังที่คาดการไว้ วูลเวอรีนเองก็อาจจะสูญเสียถิ่นการขยายพันธุ์ในปัจจุบันทางใต้ของแคนาดาไป 1 ใน 3 ค่ะ เมื่อถึงปี 2050 และ 2 ใน 3 ก่อนสิ้นสุดศตวรรษนี้ค่ะ อุทยานแห่งชาติเกลเชียนะคะ เป็นถิ่นอาศัยของประชากรวูลเวอรีนที่หนาแน่นที่สุดในรัฐที่อยู่ติดกันบนแผ่นดินของสหรัฐค่ะ แต่เนื่องจากวูลเวอรีนนะคะ แต่ละตัวเนี่ยจะปกป้องอาณาเขตขนาดมหึมาอย่างหวงแหนค่ะ จำนวนรวม 30-40 ตัวนะคะ ก็คือจำนวนเกือบทั้งหมดค่ะ ที่จะอยู่ในเขตอุทยานขนาด 4,000 ตารางกิโลเมตร ความเป็นจริงนะคะ ก็คือไม่มีเขตอนุรักษ์ใดนะคะ ที่มีประชากรวูลเวอรีนมากพอที่จะค้ำจุนตัวเองได้อย่างแท้จริง เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการผสมพันธุ์ระหว่างสายเลือดเดียวกันในระยะยาว ทุกกลุ่มนะคะ จึงจำเป็นที่จะต้องเชื่อมถึงกันภายในภูมิภาคที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ นักชีววิทยานะคะก็เคยบอกว่าแผนการที่ดีที่สุดนะคะในการอนุรักษ์สัตว์ป่า ก็คือการกันพื้นที่อุทยานแห่งชาติและเขตอนุรักษ์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ พวกเขาก็บอกว่าเราเนี่ยต้องปกป้องฉนวนตามธรรมชาติ ซึ่งเชื่อมต่อพื้นที่ที่ได้รับความคุ้มครองต่างๆ เพื่อให้มั่นใจนะคะว่าชนิดพันธุ์อย่างวูลเวอรีนสามารถเดินทางข้ามภูมิทัศน์ขนาดใหญ่ แล้วก็เปลี่ยนยีนกัน และก็ปรับตัวเข้ากับสภาวะที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้ค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการ Climate Change Power จะมาพูดถึงวิกฤตปัญหาในด้านใด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ